หากใครนะครับที่กำลังตามหา ID เริ่มต้น Roblox นะครับราคาถูกนะครับมีทั้ง map animereborn AnimeVanguard แล้วก็ map ฟิตนะครับผมสามารถมาซื้อที่ร้านเมามิช็อปได้เลยนะครับผมเป็นร้านของผมเองนะครับผมแล้วก็ราคาถูกมากถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาซื้อเว็บผมได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่องลีลีนะครับซึ่งนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมนะครับ Anime Last Stand นะครับผมซึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ EVO ตัวละครอย่าง Goku Ultra Instinct นะครับผมเป็นตัวละคร tier Godly นะครับผมมาใหม่เลยในอัปเดตนี้นะครับผมซึ่งเราจะมาสอนวิธีการตั้งแต่ต้นยันจบนะครับจนถึง EVO ได้เลยนะครับผมแบบเต็มๆเลยนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าจะมาทำให้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับทุกคนจะได้ไม่งงกันโอเคไหมครับให้มาโลกสองนะครับผมกดตรง quest ตรงนี้นะครับผมและให้เลือกมาถึงโบคุมุยนะครับผมคือตัว Goku Ultra Instinct นั่นเองซึ่ง quest แรกที่ผมทำเสร็จไปแล้วคือ Clear Tournament of Power Portal 20 ครั้งนะครับคือผ่านด่าน Portal นะครับอันใหม่นะครับผมอันนี้เลย Tournament of Power ซึ่งหายังไงนะครับผมให้เรามาที่ Story นะครับผมเลือก Dragon Heaven นะครับผมแล้วก็เล่น Infinite นะครับผมแล้วก็เล่น Infinite เลยครับมันก็จะมีโอกาส drop เป็นตัวละครเป็นตัว Portal มานะครับผม tier หนึ่งให้เล่นไปเรื่อยๆครับผมก็ครบ 20 ครั้งก็จะเสร็จนะครับ ต่อไปก็คือ complete the path of going divine quest line นะครับซึ่งเป็น quest line ใหม่นะครับที่เราต้องทำนะครับผมคือตรงนี้เลยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำ quest line นี้ได้ยังไง เรานะครับต้อง evo ตัวละคร 3 ตัวนะครับผม คือโกคูนะครับผม Ultra Instinct ร่างนี้เลย ร่างนี้ได้มายังไง จะได้มาจาก Portal Tier 6นะครับผม ซึ่งจะมีโอกาสได้ประมาณ 2%นะครับผม ซึ่งถ้าคุณเล่น 50 ประตูก็จะได้มานะครับผม เป็นการันตีนะ ตัวละครที่ 2 นะครับผม คือโบลี่นะครับผม ตัวนี้เลยโบลี่นะครับผม สามารถหาได้จากตู้นะครับผม ตู้ banner 3เลย เป็น tier Ultimate นะครับผม แล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับผม คือจีเลนนะครับผม ซึ่งหาได้จากอันนี้เหมือนกันนะครับผม banner 3เหมือนกันนะครับผม อันนี้เลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะ evo ไปนะครับผม evo โบลี่นะครับผม ซึ่งทุกคนอาจจะถามว่าของ evo หามาจากไหนนะครับผม ให้ทุกคนนะครับ มาที่โลก2เลยครับ หรือโลกแรกก็ได้นะครับ มาที่ crafting นะครับ มันก็จะมีให้เลยนะครับผมซูชิ Angel Staff นี่ของบิลน่าจะใช่มั้งผมไม่ค่อยผมจำชื่อพวกดราก้อนบอลไม่ได้ อันนี้ครับผมของโบลี่นะครับผมของจีเลนอะไรอย่างนี้นะครับผมสามารถมาซื้อได้นะครับ แล้วก็พอเรานะครับ evo ครบทุก3ทั้ง3ตัวนะครับผมให้เรามาคุยกับตัวนี้ได้เลย มันจะขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็จะได้ quest เราก็จะเสร็จ quest นี้ด้วยทันทีนะครับผมได้รับโบกับโกคู Ultra Instinct นะครับ เอ้ยเป็นโกคู Instinct นี่เฉยนะครับผม คือร่างนี้เอง นี่คือร่างนี้นะครับผม มันก็จะเสร็จ quest ทั้งสองอันเลย ซึ่ง quest ถัดไปนะครับผมคือ God of Destruction นะครับผม คือตัวละครอะไรนะครับ คือตัวละครนี้เลยนะครับผม ซึ่งสามารถหาได้จากตู้ banner 3เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ evo ไปได้เลยใช้ของตามนี้นะครับผม เรียบร้อย แล้วก็เสร็จไปแล้วนะ4 quest นะครับผมเหลือ Reach Wave 100 100 wave นะครับของ Dragon Heaven นะครับผมซึ่งก็เล่น100เล่น100 wave นะครับผมในแม่ ของด่านนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะครับผมและ quest นี้นะครับผม quest ต่อไปนะครับผม Find the seven hidden Mysterian Block นะครับเอ้ย Mysterian Ball นะครับผมคือหาลูกแก้วมังกรนะครับผม7ลูกนะครับผมเราจะไปหาที่ไหนบ้างเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับผมเราต้องย้ายไปโลกหนึ่งก่อนนะครับผมเรามาโลกหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งนะครับลูกแก้วลูกแรกนะครับผมจะอยู่ในด่าน Desert Village นะครับผม Act 4นะครับผมเข้าไปเลยพอเข้ามาแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับเดินมาอย่างนี้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บมาตรงนี้เลย ซึ่งครับลูกแก้วมันจะเกิดบริเวณนี้นะครับผมโอเคเกิดแล้วจ้าครับผมเราสามารถกด E นะครับกด E ค้างเพื่อเก็บมันได้เลย ลูกแก้วอันที่2นะครับผมจะอยู่ใน map Planet Namek นะครับผม Act 6นะครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับเดินมาตรงนี้เลยนะครับด้านขวาของจุดเกิดมอนนะครับผม มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมนี่ครับเกิดเรียบร้อยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมเราสามารถกด E เก็บได้เลยลูกแก้วชิ้นถัดไปนะครับผมจะอยู่ในด่านของ Snowy Domain นะครับผม Act 2นะครับผมพอเราเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรานะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับผมหันหลังนะครับผม เดินมาอย่างนี้นะครับผม เดินถอยหลังมาเลยแล้วก็เลี้ยวขวาครับผม โอเคนะครับแล้วก็ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บตรงนี้มาเลยมันจะหลบอยู่หลังต้นไม้ต้นนี้นะครับผมลูกที่3กด E เก็บได้เลย ด่านถัดไปนะครับผมลูกแก้วชิ้นต่อมานะครับจะอยู่ในด่านของ Loose Castle นะครับผมด่าน5นะครับผมเป็นด่าน Act 5นะครับผมเข้าได้เลย พอเราเข้า map มานะครับผมเราจะเกิดตรงนี้นะครับผมให้เดินถอยหลังอย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บเดินมานะครับผม มาตรงนี้นะครับผม เราก็จะเจอกับหลุมศพนะครับผมเป็นหลุมศพนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เลยด้านขวาของ map นะครับผม กดรับได้เลยนะครับผม บอลชิ้นที่5นะครับผมเราต้องไปโลก2นะครับผมบอลชิ้นที่5นะครับผมจะอยู่ในด่านของชื่อที่ชื่อว่า Hog Town นะครับผม Act 3นะครับผมกดเข้าได้เลย พอเราเข้า map มานะครับผมเราจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราเดินตามทางไปเลย แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็จะเจอตึกบ้านสูงตรงนี้นะครับผมให้เราเดินมาอยู่ข้างหลังนะครับผม ซึ่ง ลูกแก้วชิ้นที่5นะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยกด E รับได้เลย แล้วก็ชิ้นที่6นะครับผมจะอยู่ในด่านที่ชื่อว่าชิบูย่านะครับผม Act 6นะครับผม พอเราเข้า map มาแล้วนะครับผมเราจะเกิดตรงนี้นะครับผมให้เรานะครับ เดินมาตรงถังขยะตรงนี้ได้เลยซึ่งนะครับลูกแก้วมันจะแอบอยู่ตรงถังขยะแถวๆนี้นะครับผมเราจะเกิดนะครับพอถึง wave ที่3นะครับทุกด่านนะครับผม ลูกแก้วนะครับจะเกิดตรง wave ที่3นะครับผมเราก็กด E เก็บได้เลย และสุดท้ายนะครับผมลูกแก้วชิ้นที่7นะครับผมจะอยู่ในด่านที่ชื่อว่า Soul Society นะครับผม Act 1เลยแล้วก็เข้าไปได้เลย พอเราเข้า map มานะครับผมให้เราเดินมาตรงตามทางเลยนะครับผม ลูกแก้วมันจะเกิดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เก็บได้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม7ชิ้นนะครับผม พอเราเก็บลูกแก้วครบทุก7ชิ้นนะครับผมเราก็จะสำเร็จ quest นี้ทันทีนะครับผมแล้วเราก็จะเหลือแค่2 quest สุดท้ายนะครับผมคือ Reach Wave 100 นะครับ on Dragon Heaven นะครับคือ ลง Infinite Nightmare นะครับผมด่าน Dragon Heaven นะครับคือด่านล่าสุดนั่นเอง อันนี้นะครับผมกด Nightmare เล่นได้เลย
One eternity later.
หลังจากผ่านมาสักพักนะครับผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งตัวInfinite นะครับผม Infinite 100 wave นะครับ Nightmare แล้วก็ Purgatory นะครับ30 ครั้งผมทำมาเรียบร้อยแล้วซึ่งใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมพอเราทำ quest เสร็จทุก quest นะครับผมเราก็สามารถกดรับได้เลยอย่างนี้ พอเรานะครับรับทุก quest เสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะมันจะขึ้นให้เรากดรับได้อย่างนี้นะครับแล้วก็กดรับได้เลย เราจะได้นะครับ Gift of Power นะครับผมให้เรามาที่ตรง Divine Crafter นะครับผม แล้วเราก็สิ่งที่เราต้องการที่จะ craft นะครับผมคือสิ่งนี้นะครับผมคือ Helix of the Ultra Sense นะครับผม ซึ่งมันต้องใช้ตัวของ Empty Helix นะครับผมเราก็ต้องนะครับซื้อตัว Empty Wall อันนี้นะครับผมซึ่งเราต้องไปเล่นตัวของ Infinite นะครับผมเราต้องฆ่าบอสใน Infinite นะครับผมซึ่งการฆ่าบอสหนึ่งตัวจะมีโอกาสให้หลอดนะครับเต็มมีน้ำสีเหลืองอยู่ในหลอดนะครับมันมีโอกาส 1%นะครับผมซึ่งผมก็ไปทำมาเรียบร้อยนะครับผมซึ่ง Infinite ผมแนะนำอะไรก็ไปโลกแรกครับแล้วก็เล่นพวก Infinite โลกแรกครับมันจะใช้ตัวได้ไม่ต้องเยอะแค่วางตัวเดียวคุณก็สามารถอันนี้ได้เลยนะครับรอ AFK ยาวๆก็เดี๋ยวมันก็จะได้ครับไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมอันนี้พอเราฟาร์มเสร็จมานะครับผมเราต้องใช้ตัวของ Cosmic Essence 50 อันนะครับผมแล้วก็ Mythic Spirit Shard นะครับ25 อันแล้วก็ตัวทองนะครับ100,000อันนะครับผมแล้วก็กด craft ได้เลยพอเรา craft ตัว Empty Helix เสร็จนะครับผมให้เรามาที่ Helix of the Ultra Sense ได้เลยแล้วก็ craft ได้เลยนะครับผมเราจะได้มาเรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็ไปที่ตัวละครของโกคู Ultra Instinct ได้เลยInstinct ตัวนี้ได้เลย กดอันนี้คลิปนะครับผม แล้วก็ Evo ใช้ของตามนี้นะครับผม Galaxy Type B Cosmic Essence 50 นะครับผม Water Essence นะครับ100 แล้วก็ตัว Helix ที่เรา craft มาตะกี้นะครับ แล้วก็ Legendary นะครับ24 อัน แล้วก็ Mythic 12 นะครับผม มา Evo ได้เลย นี่แล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม ตั้งแต่ วิธีการทำตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมทั้งพวก quest line Evo ต่างๆ วิธีการหาของต่างๆนะครับผมลูกบอล7ชิ้นนะครับต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการรีวิวตัวละครนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็ไปเก็บเลเวลให้ตัวละครโกคู Ultra Instinct แล้วนะครับผม85นะครับผมแล้วก็ buff ของผมนะครับจะเป็น buff grid นะครับผม stat damage S ลบนะครับผมระยะ SS แล้วก็ cooldown นะครับผม S ลบนะครับผมซึ่ง skill tree ที่ผมอัพนะครับจะเป็นคีนะครับผมตามนี้เลย แล้วเราก็จะเข้าไปใน Infinite กันเลยนะครับผมในการรีวิวนะแล้วเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับผมการวางโกคูนะครับครั้งแรกนะครับจะใช้เงินทั้งหมดนะครับ1,500นะครับผมวางนะครับแล้วก็การโจมตีของโกคูจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม damage นะครับของขั้นแรกนะครับผมจะ damage นะครับ1,200,000นะครับผมระยะการโจมตีนะครับผม41แล้วก็ cooldown การโจมตีนะครับ 4.4 วินะครับผมซึ่งนะครับ passive ของโกคูนะครับจะเป็น Divine Mastery นะครับจากที่ผมเอาไปแปลมานะครับผมคือapply Divine Mastery นะครับ to enemy that gets close to this unit นะครับผมถ้า monster นะครับผมเดินมาใกล้ของตัวละครโกคูนะครับผม monster จะเดินช้าลงประมาณ 65%นะครับผมแล้วก็ได้รับ damage มากขึ้น 0.2%นะครับผมทุกๆ5-10 วินี่แหละผมไม่แน่ใจตัวโกคูนะครับผมจะ immune to stun ด้วยนะครับผมคือถ้า monster ใช้ skill stun หรือ passive stun หรือระเบิดอะไรเงี้ยโกคูจะไม่ติด stun นะครับผมแล้วก็ตัวของ buff Godly นะครับผมคือหมวก 100% Team Elemental Penetration นะครับผมคือการเจาะธาตุนะครับผมน่าจะเป็นแบบประมาณว่าแบบสมมติเราตีชนะธาตุนะครับผมมันจะบวก damage 200%อะไรอย่างนี้ถ้ามีโกคูครับอยู่ข้างหน้านะครับผมมันจะกลายเป็น 200%แทนอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ที่ผมเข้าใจนะครับถ้าผมพลาดหรือตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมการอัปเกรดครั้งแรกนะครับผมจะใช้เงินทั้งหมด 2,200 นะครับผม damage ก็จะมา2ล้าน4นะครับผมระยะโจมตี44แล้วก็ cooldown 4.4 วินะครับผมการอัปเกรดครั้งที่2นะครับจะใช้เงินทั้งหมด 4,100 นะครับผม damage ก็จะเด้งมา5ล้านเลยนะครับผมแล้วก็ระยะการโจมตี48นะครับผมแล้วก็ cooldown การโจมตี 4.4 นะครับผมซึ่งการอัปเกรดครั้งที่3นะครับผมจะใช้ทั้งหมด 5,000 นะครับผม damage ก็จะเด้งมาเลยนะครับผมประมาณ8ล้านนะครับผม8ล้าน3แล้วก็ระยะการโจมตีนะครับผม51แล้วก็ cooldown การโจมตีจะเป็น 4.4 วินะครับผมการอัปเกรดครั้งที่4นะครับผมเป็นการเปลี่ยนค่าการโจมตีนะครับผมเป็น Ultimate Spiritual Bomb นะครับผมค่าการอัปเกรดครับจะใช้เงินทั้งหมด 1,500 นะครับผมอัปเกรดได้เลย ซึ่งค่าการโจมตีเป็นประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย damage ก็จะเด้งมาเลยนะครับผม16ล้านนะครับผมระยะการโจมตี54นะครับผมแล้วก็ cooldown การโจมตีนะครับ 5.6 นะครับผมการอัปเกรดครั้งที่5นะครับจะใช้เงินทั้งหมด 12,000 นะครับผม damage นะครับจะเด้งมาทั้งหมด24ล้านเลยนะครับผมระยะการโจมตีนะครับจะ57 cooldown การโจมตีจะ 5.6 นะครับผมการอัปเกรดครั้งที่6นะครับผมจะใช้ทั้งหมด 14,000 นะครับผม damage จะเด้งมาเลยนะครับผมเยอะมากก็คือ 3.3 ล้านระยะการโจมตีนะครับ61นะครับผมแล้วก็ cooldown โจมตี 5.6 นะครับผมการอัปเกรดครั้งที่7นะครับผมจะเปลี่ยนท่าการโจมตีใหม่ด้วยนะครับเป็น Supreme Kami Kami 5นะครับผมใช้เงินทั้งหมด 25,000 นะครับผมท่าโจมตีครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม มานี้นะครับยิงคามิคามิ5ลงมานะซึ่งนะครับ damage ครับจะเด้งมาทั้งหมด41ล้านเลยแล้วก็ระยะการโจมตีนะครับจะ64แล้วก็ cooldown การโจมตี 5.3 นะครับผมการอัปเกรดครั้งที่8นะครับผมจะใช้เงินทั้งหมดนะครับ 29,000 นะครับผม ก็ damage ก็จะเด้งมา4ล้าน9นะครับผมระยะการโจมตีนะครับ67แล้วก็ cooldown การโจมตี 5.3 นะครับผมการอัปเกรดครั้งที่9นะครับผมจะใช้เงินทั้งหมด34,000 นะครับผม damage นะครับก็จะเด้งมาทั้งหมด62ล้านเลยแล้วก็ระยะการโจมตีนะครับ71 cooldown โจมตีจะ 5.3 นะครับผมการอัปเกรดครั้งที่10นะครับผมจะใช้เงินทั้งหมดนะครับ 80,000 นะครับผม damage ครับก็จะเด้งมา 7.4 เลยแล้วก็ระยะการโจมตีครับ 74 ระยะการโจมตี 5 นะครับผม ซึ่งนะครับพอเราอัปเกรดถึงขั้นที่ 10 นะครับเราจะได้ skill กดมาครับคือ Hornet Body นะครับผม ซึ่งการกดนะครับปุ๊บ monster ที่อยู่ใน map นะครับไม่แน่ใจว่าที่เดินออกมาที่หลังจะโดนด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเรากดปุ๊บนะครับตัวละครมอนทุกตัวนะครับที่โผล่มาครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 25% เลยก็คือเป็นตัวแบบติด debuff ให้ศัตรูนะครับผมเรากดปุ๊บนะครับผมจะ cooldown ทั้งหมด250วินะครับผมแบบเหมือนจะกดแล้วไม่มีแอนิเมชันนะครับผมกดปุ๊บก็เป็นการทำงานเลยอัปเกรดครั้งที่11นะครับผมจะใช้เงินทั้งหมด 120,000 นะครับผม damage ก็จะเด้งมาประมาณ100ล้านเลยนะครับผมระยะการโจมตี 82 นะครับผมแล้วก็ cooldown นะครับ 5.3 นะครับผมการอัปเกรดครั้งที่ 12 นะครับจะใช้เงิน 300,000 เลย Damage นะครับผมก็จะเด้งมา 124 ล้านนะครับผมระยะการโจมตี91แล้วก็ cooldown การโจมตี 5.3 นะครับผมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมครั้งสุดท้ายนะจะใช้เงินทั้งหมด 500,000 นะครับผม Damage ครับก็จะเด้งมาทั้งหมด 166 ล้านนะครับผมระยะการโจมตีก็ประมาณ 100 เลยแล้วก็ cooldown การโจมตีก็จะ 5.3 เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งการอัปเกรดครั้งที่ 13 นะครับผมเราจะได้ skill กดนะครับจะถูกเปลี่ยนใหม่นะครับผมคือเป็น Ultimate Kamehameha นะครับผมเพิ่งเป็น skill nuke นะครับผม skill nuke 100 ล้านเลยนะครับผมก็คือแบบน่าจะตายทุกตัวมั้งยกเว้น Infinite ด่านหลังๆอะนะแต่ผมว่าตัวนี้สามารถใครที่อยากแบบเล่นแบบ100 wave ทำภารกิจอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าโอ้น่าจะแบบทุกคนน่าจะผ่าน100 wave ได้เพราะตัวนี้เลยเพราะว่ากดปุ๊บ100 ล้านเราจะมาดูกันนะครับว่าการกดของ skill กดของ Ultimate Kamehameha นะครับจะมีแอนิเมชันอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะครับผมเพราะว่าผมกดไปแล้วผมเปิดทุกอย่างนะครับผมโอเคแต่มันไม่มีนะครับผมแปลว่าไม่มีแอนิเมชันนะครับผมซึ่ง cooldown ครับก็จะใช้ไม่ได้นะครับผมซึ่งเป็น global cooldown ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลย global cooldown แต่ว่าตรง Hornet Body นะครับจะไม่ติด global cooldown นะครับผมสามารถกดใช้ได้ใหม่ได้แต่ว่าของ Ultimate Kamehameha จะติด global cooldown นะครับผม ประมาณนี้เลย นะครับตัวละครนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยากไต่บอร์ดสูงๆอะไรอย่างนี้สูงๆผมว่ามันเป็นตัวแบบเปิด limit ได้จริงๆสมมติถ้าคุณแบบติดบอสสุดท้ายคุณอาจจะตีเหลือประมาณ 500B คุณกดตัวนี้คือจบเลยคุณสามารถอ่าน limit ขึ้นได้อีกแล้วก็ skill Hornet Body นะครับสามารถเพิ่ม damage ให้ศัตรูได้ตั้ง 25% ก็คือแบบโอ้โหก็ถือว่าเหมือน buff 100% นะถ้าตัวละครมีคุณมีหลายตัวอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับสำหรับเป็นตัว debuff แล้วก็ถ้าคุณเล่นเอาตัวละครที่ชนะธาตุไปเล่นคุณก็ได้บวก damage อีกถือว่าเป็นตัวแบบ godly ทุกคนควรมีนะครับผมว่าเป็นสาย buff ธาตุที่แท้จริงเพราะว่าตอนนี้นะครับตัวละครที่เป็น perfect seal นะครับผมมีแค่2ตัวเองก็คือ Leader Queen นะครับผมแล้วก็ Goku Dark นะครับที่ชนะทุกธาตุก็ถือว่าพวกด่านต่างๆก็คงต้องใช้ตัวชนะธาตุไปเล่นอยู่ดีนะครับผมก็ถือว่าโกคูก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับผมการสอนวิธีการทำ quest ตั้งแต่ต้นของโกคูนะครับผมเพื่อให้ได้โกคูแบบ Evo โกคู Godly มานะครับผมแล้วก็การรีวิวนะครับผมถือว่าจบไปแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยที่ผมแบบตั้งใจทำมากใช้เวลาในการทำประมาณ 1-2 วันเลยนะครับเพราะว่าผมต้องเริ่มต้นกับทุกคนนะครับผมฟาร์มลงด่านเองนู่นนี่หาของอะไรเงี้ยผมทำแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุดครับผมเพราะว่าทุกคนจะได้ทำตามได้ไม่ใช่แบบผมมาปุ๊บผมกดทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะคนดูบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจโหเลยแบบตั้งใจทำคลิปนี้มากแล้วก็คลิปนี้นะครับผมเป็นการฝึกตัดครั้งแรกด้วยแต่ก่อนผมจะตัดแค่ dead air อะไรอย่างนี้ใส่เอฟเฟกต์ใส่ sound อย่างนี้ตอนนี้ผมใส่เอฟเฟกต์ด้วยมี pop-up เด้งขึ้นมาอธิบายให้คนดูเข้าใจมากขึ้นใครที่ชื่นชอบหรืออยากแก้ส่วนไหนของผมก็อยากติตรงไหนอยากเสนอให้ผมทำคอนเทนต์นู้น animereborn AnimeVanguard หรือแบบทำข่าวสารเกี่ยวกับ Roblox หรือแบบอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมพิมพ์มาได้เลยเสนอต่างนานาได้หมดเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเพราะว่าคอมเมนต์ผมมันน้อย <laughs> ผมก็อยากมี community ของช่องตัวเองด้วยนะครับผมก็ใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับผมคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับผม